สวัสดีค่ะ วันนี้ครูฮักสาวอีสานสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะก็จะพามาเมืองน้องนุ่นกะกำลังสิต่อน้ำอัตโนมัติเนาะให้ไปให้เป็ดให้ไก่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราไปเมืองวิธีการ <laughs> เดี๋ยวน้องนุ่นสิเฮ็ดให้เมืองว่าสิเฮ็ดจั่งใดแหน่
ค่ะ อันนี้เฮามันเป็นถังอัตโนมัติสำหรับให้ไก่เนาะ แต่ว่าที่นี่เฮาเลี้ยงทั้งเป็ดทั้งไก่ก็สามารถกินนำกันได้คือกัน อันนี้เฮาลองเบิ่งแล้วแต่ว่า อ่า เป็ดอาจจะเล่นน้ำดีกว่าไก่เนาะ มันก็จะ
อาจจะบ่เหมาะปานใดแต่ว่าก็ใช้ได้คือกันเนาะ
เฮ็ดให้ แม่นค่ะ แม่นค่ะ สำหรับผู้ที่แบบว่า เอ่อ บ่ค่อยมีเวลา แล้วก็เป็ดไก่มันหลาย แต่ว่าที่เฮาต่อนี่เฮา ไอ้ อ่า จะต่อผ่านท่อประปาเลย เฮาจะบ่มีถังเก็บน้ำ
ต่อตรงจากท่อประปาเลย
ใช่ค่ะ ต่อตรงจากท่อประปาเลย เฮาก็จะยิงยาวมาจากข้างนอกเนาะ
อ่าอันนี้คือน้องนุ่นต่อไปแล้วแม่นบ่
ค่ะแม่น อันนี้ต่อไปแล้ว ไอ้ให้พี่น้องเขามาเบิ่งไกลๆเลยก็ได้ อันนี้เฮาจะต่อเขามาในคอกเลย แต่ส่วนนี้ตรงนี้ที่มันเฮ็ดเฮาเฮ็ดอยู่นี่จะบ่แม่นคอกสำหรับขังเป็ดขังไก่ เอาไว้ถ้าให้อาหารให้น้ำสำหรับเป็ดไก่ ที่พี่น้องเห็นก็จะเป็นท่อเนาะ พี วี ซี หนึ่งทับสองนิ้ว เป็นท่อประปาบ้านเฮาธรรมดา นี่เฮาก็จะยิงยาวมา เฮาก็จะมีบ่อนวาล์ว แต่ว่าของเฮาใส่เป็นของไอ้อลูมิเนียม ไอ้เป็นเหล็ก เป็นทองเหลือง ของพลาสติก ไอ้น้องนุ่นบ่ค่อยชอบเป็นการส่วนตัว เพราะว่าเวลาเฮาบ่ได้ใส่ มันจะฝืด แต่ว่าอันนี้ถ้าเฮาเปิด มันจะสามารถรีได้ เฮาบ่ต้องไปปิดตรงตาน้ำไกลๆเนาะ อันนี้เฮาเอาแบบง่ายๆไกลๆ ถ้าเกิดว่าเฮาสิซ่อม เฮาก็ซ่อมอยู่นี่ได้เลย
ก็เอิ้นได้ว่าง่ายต่อการควบคุม
แม่นค่ะ
เราบ่ต้องวิ่งเปิดปิดน้ำไกลๆ
แม่นค่ะ
อ๋อ
พอเฮาต่อมาแล้วก็จะมีตรงนี้แหละ
เอิ้นว่าบอนวาล์วเนาะ
อ่า ค่ะ บอลวาล์วเปิดปิดน้ำ แล้วที่นี้เฮาก็จะเจาะตรงท่อประปาเลย
แต่ตรงนี้นี่
แม่นค่ะ เจาะเป็นรู
ตรงนี้นี่น้องนุ่นเจาะไว้แล้วเนาะค่ะ
ค่ะ เจาะไว้เตรียมให้พี่น้องเลยเบิ่งกัน ก็คือเฮาใส่ดอกสวรรค์ที่มันขนาดพอเหมาะกับไอ้ท่อ ท่อหรือว่าถังที่เฮาเป็นตอ อันนี้จะเป็นสว่านที่เฮาใส่ อ่า มันก็สิเจาะสำหรับรูนี่แหละที่เฮาเจาะลงไป แต่ว่า อ่า พี่น้องก็สิได้สังเกตเบิ่งเนาะ ถ้าเกิดว่าเฮาก็จะเอาขนาดเท่าๆกันกับดอกสว่าน อันนี้เฮาบ่แน่ใจว่าดอกสว่านมันเป็นจักมิลเนาะ ที่ใส่ๆกัน
ต้องวัดเอาก็ได้เนาะ
แม่นค่ะ เอา เอาเทียบเอา ประมาณหกหรือแปด อันนี้น้องนุ่นบ่แน่ใจ เพราะว่าที่คร่าวๆมาก็จะประมาณนี้เนาะ
อืม
นี่แหละพอเฮา
พี่น้องต้องวัดให้ชัวร์เนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเจาะไปรูใหญ่น้ำมันจะรั่วไหลได้
แม่นค่ะ
น้ำมันสิซึมเนาะค่ะ
แม่นค่ะ ถูกต้อง
อ่า
ต่อให้มันพอดีเนาะ เดี๋ยวเราจะต่อน้ำไว้ก่อนเนาะ
อันนี้คือถังเนาะ
ค่ะ แม่น อันนี้ลักษณะของถัง
ถังที่จะต่อเขาอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งน้องนุ่นต่อเลยเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยว เฮาก็บ่มีหยังยากเนาะ เฮาก็แค่เอาสายมันมาเนาะ แล้วเฮาก็จะมาเสียบใส่ตรงนี้
เสียบเข้ารูที่เราเจาะไว้
แม่นค่ะเสียบเข้ารูที่เฮาเจาะไว้ด้านเอาแค่นี้มันก็จะมีตัวล็อกที่
มีตัวล็อก
ค่ะ อันนี้เขาก็ให้มาเป็นชุดของชุดอัตโนมัติอยู่แล้วเนาะ
มีขาล็อก
แม่นค่ะ แค่เฮามาเจาะสว่านใส่เอา ใส่รู
ก็คือเอิ้นได้ว่าเรา เราซื้อมาครบชุด
แม่นค่ะ
สิ่งที่เราสิมาเฮ็ดก็คือแค่มาเจาะท่อประปาเนาะ
ใช่ค่ะ มาต่อท่อประปา
เออ เพื่อที่จะยึดสายสายน้ำนี่เนาะค่ะ
แม่น แม่นค่ะ เอาไว้หม้องใดก็แล้วแต่พี่น้องเนาะสะดวก เนี่ยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับไอ้ที่เปิดปิดน้ำก็ต่อเชื่อมกับถังเนาะ แต่ว่าส่วนที่นี่เราก็จะไปติดตั้งถังกัน ถังก็เฮ็ดบ่ยากค่ะ เราก็ไอ้เฮ็ดตาม ตามความเข้าใจของเราเนาะ แล้วก็ถามผู้ที่เพิ่นที่เราซื้อมาเนาะว่าต่อแบบใดเนาะค่ะ
อันนี้สายก็จะยาวประมาณจักเมตรที่รัก สามเมตรได้ไหม
ประมาณสอง สองสามเมตร
สองเมตร สองสามเมตรเนาะ
ค่ะ นี่สายที่ต่อจ้ะ
อืม
อันนี้สิเป็นเหมือนลักษณะแบบเหมือนเป็นวาล์วอีกตัวหนึ่ง
ปรับปรับได้ใช่ไหม
อันนี้เป็นวาล์ว
อ๋อ เป็นวาล์ว
วาล์วเปิดปิดน้ำ
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าเราเปิดน้ำเนาะ ตรงนั้นเมื่อกี้เราปิดอยู่เนาะ ทีนี้เราจะเปิดน้ำ
น้องนุ่นเปิดน้ำเนาะ
เอา เราจะเปิดแห้งเปิดคอยก็อยู่ตรงนี้เนาะ อ่ะฮะ นี่ค่ะ นี่เราเปิดสุด แต่ว่าเรา เราแรงดันน้ำมันอาจจะสูงเกินไป เราก็รีลง อันนี้ก็คือเราปิดอยู่ พอเราเปิดน้ำมันก็จะไหลลงแบบนี้ แต่จะมาค้างอยู่ตรงนี้ อันนี้เราบ่ทันประกอบ มันจะอาจจะไหลอยู่บ่เซาเนาะ เดี๋ยวนี้เราจะมาประกอบให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นี่เราก็จะปิดไว้ก่อน
ก็ถือว่าพอซื้อมาใช้อยู่เนาะ
แม่นค่ะ อันนี้เราซื้อมาจากไอ้เพจไอ้ เฟซบุ๊ก ของฟาร์มไก่ไข่พะเยาเนาะ ชุดละสองร้อยห้าสิบ แต่ว่าจะมีค่าส่งอยู่ อันนี้เราต้องใส่น้ำค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวน้องนุ่นเติมน้ำก่อน
น้องนุ่นเป็นหยังต้องใส่น้ำเพื่อถ่วง
มันเป็นตัวทวง
ตัวถ่วง
ค่ะ ตัวทวงให้ตัวนี้กดลง พอทวงกดลงแล้วน้ำมันก็จะหยุดไหล
อ๋อ ว่าง่ายก็คล้ายๆเป็นตัวควบคุมให้น้ำหยุด หยุดไหล
แม่นค่ะ ส่วนหนึ่งแล้วก็เหมือนกับเป็นตัว อ่า
ตัวดัน
แบบบ่ให้มันเอียง บ่ให้มันนี่นะอีกส่วนหนึ่ง
อ๋อ ก็คือปรับบ่ให้ไอ้ตัว ตัวรองน้ำให้ไก่กินน่ะนะ มันเอียงซ้ายเอียงขวา
แม่นค่ะ
ประมาณนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็จะพอซื้อมาใช้อยู่เนาะค่ะเนาะ สำหรับการ การมาติดตั้งไว้ให้ไก่กินน้ำเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าครูฮักสาวอีสานนี่ก็ เอ่อ ปรับมาให้เป็ดลองกินเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ ก็ใช้ได้อยู่
ค่ะ
แต่ถามว่าเหมาะบ่ก็บ่ค่อยเหมาะเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าก็
เพราะว่าเราลองแล้วบางเทื่อเป็ดมันชนเนาะ
อืม
ถัง
เป็ดเขา เขาใช้น้ำหลายเนาะ ว่าง่ายเนาะ
แม่น เป็ดมันเล่นน้ำเว้าง่ายง่ายแล้วทีนี้เขาชนเขาหยัง
แม่น
มันอาจสิถังมันอาจสิเดี่ยง แล้วทีนี้มันจะเกิดปัญหาว่าถ้าเราบ่อยู่น้ำมันก็สิไหลบ่เซา
อืม
นะคะ
คันใช้ให้เป็ดในปริมาณที่น้อยก็ ก็ใช้ได้อยู่ค่ะแต่ว่าก็ต้องระวังเนาะ
ก็ใช้ได้แต่ว่าเราก็ ระวังเอา อันนี้ก็จะเป็นชุดของเขาเนาะที่ประกอบ อันนี้ก็จะเป็นตัวซุปใส่นี่เป็นชุด อันที่เรา อั่น รองไว้นี่เราบ่ได้รองชิดกับ อ่า สีแดงเลยเดะ เรารองชิดกับสีขาว สีขาวข้างในเพื่อที่จะแบบว่าถ้าน้ำมันเต็มนี่แล้วมันก็สิดันลง มันก็จะหยุดของมันเอง เพราะว่าอันนี้เรากันเซฟตี้ไว้ว่าเวลาเป็ดเล่นมันจะชอบเล่นน้ำแล้วถังมันจะคว่ำ ทีนี้น้ำมันจะไหลบ่หยุด เราก็เลยอาศัยว่าตัวอิฐตัวนี้รองฐานไว้เพื่อบ่ให้มันคว่ำแค่นั้นเองเด้อค่ะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราบ่ล็อก มันจะมันจะบ่ดัน
มันอาจจะหลุด
แม่น มันอาจจะหลุด มัน อันนี้เป็นตัวล็อก
อาจจะมีกิ๊บล็อกเนาะ
แม่นค่ะ คล้ายๆกับเป็นตัวห้อยของเขานำ
สาย สายที่เห็นขาวๆข้างบนนี่ก็มาพร้อมชุดเด้อค่ะเด้อ
แม่นค่ะ มาพร้อมชุดเลย ชุดละสองร้อยห้าสิบบาท
เรียกได้ว่าซื้อมาใช้ได้เลย เอ้า
แม่นค่ะ
<laughs> ใช้ได้เลย
เนี่ยค่ะถังก็
แค่เรามาเจาะแค่นั้นเอง
ค่ะ ถังก็จะอยู่ประมาณอยู่ลักษณะนี้
อยู่ประมาณนี้เนาะ
มันก็จะตั้งเที่ยงอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราคือจั่งน้องนุ่นว่าของเราใช้ส่วนใหญ่มันสิมีเป็ดหลาย เราก็เลยจำเป็นต้องเอาฐานตัวนี้มารอง มันก็จะปล่อยน้ำออก
อันนี้ปล่อยน้ำแล้วเนาะค่ะ
เนี่ยค่ะนี่คือปล่อยน้ำแล้ว
น้ำนี่ปรับค่อยปรับแรงได้อยู่ที่บ่อนวาล์วเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ บ่อนวาล์วตัวนั้น ตัวนี้สิเป็นหน้าที่แค่เปิดปิดน้ำ
เปิดปิด
นะคะ พอ พอน้ำมันได้ ได้เต็มที่แล้ว ตามที่มันอันนี้แล้วตัวถ่วงมันก็จะทำงานเนาะ เราก็ตัว ตัวนี้มันก็สิมีเป็นตัวปรับนะคะ ปรับให้น้ำออกน้อยออกหลาย แล้วแต่เราแล้วแต่มัก ปรับขึ้นปรับลงได้
แต่ว่าพูดถึงว่าถ้า ถ้ามันมีตัว อ่า ตัวตัดเนาะ
ค่ะ
เรา แม่นเราสิเปิดแรงให้น้ำเต็มตามที่เขากำหนดไว้น่ะ มันก็จะหยุด
แม่นค่ะ มันก็จะตัดเอง
อืม แต่ว่าคันเป็น ถ้าเป็นไก่เนาะ เขากินน้ำบ่เปลืองหรอกเนาะ
แม่นค่ะ แล้วเขาจะบ่ค่อยเล่นน้ำ
เราปรับค่อยได้ แต่คันเป็นเป็ดนี่ปรับค่อยสงสัยบ่ทันกินแท้แน่นอน
<laughs> ค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะของที่เรา
แต่ว่าเรายกแขวนขึ้นแบบนี้มันก็ฐานไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เนาะ มันอยู่ที่น้ำข้างในไหม
ใช่ มัน มันก็อาจสิมีส่วนค่ะ เพราะว่าไอ้บางเที่ยน้ำมันยังบ่ทันนิ่งข้างใน
อ่า
ค่ะ แต่ว่าถ้าเดี๋ยวเราสิลองเฮ็ดเบิ่งให้ว่าอยู่พื้นน้ำก็หยุด หยุดไหลคือกัน แต่ว่าอันนี้เราลองในแบบฉบับของเราเอง อันนี้ก็ถือว่าตรงแล้ว ณ ระดับหนึ่งเนาะ อันนี้ก็คือ
เดี๋ยวลองตั้งเบิ่งบัดนี้อะ
คือแบบแขวนเออ ลองตั้งเบิ่ง
อันนี้เราลองแขวนเบิ่งเนาะ
แม่นค่ะ นี่เราลองแขวนเบิ่ง ปกติเราจะตั้งเพราะว่า
เทน้ำทิ้งไปก่อน
ค่ะ
อ่า ลองแบบตั้งแบบนี้
พอเป็ดเรา
ตั้งนี่คือสีแดงบ่ได้โดนพื้นเด้อค่ะ บ่ได้โดนก้อนอิฐ
แม่นค่ะ
แต่ตัวที่โดนก็คืออ่าถังน้ำที่อยู่ข้างในสีขาวเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ข้างใน ค่ะ เราจะแค่ แค่ตึงๆไว้ให้สีขาวมันโดน
เราใส่เชือกรั้งไว้ซื่อๆค่ะ บ่ให้มันหลุดร่วงไปทางใดเพื่อเป็ดเขาชนเนาะ
ค่ะ เพราะว่าของเราส่วนใหญ่เราสิใช้กับเป็ด มันก็จะลอยได้
สูงไปไหม สูงไปไหม
ค่ะ มันก็จะลอยได้ ประมาณนี้ ถ้า ถ้ามันสูงไปเห็นไหม สูงไปใช่ไหม ปรับลงอีกนิดนึงเนาะ
เออ ปรับลงอีกนิดนึง อาจสิเบิ่งยุ่งยากเด้อพี่น้อง แต่ว่าคันติดตั้งแล้วได้ลงโตคือสบายไปหลายเติบเนาะเราเนาะ
สบาย สบายไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
<laughs>
ถ้าอันนี้คือเราลองตั้งกับอิฐ แต่ว่าสิให้พี่น้องเบิ่งว่าพอน้ำมันจุดระดับตัดแล้วก็คือน้ำมันสิตัดบ่เนาะ
น้ำมันสิหยุด ให้เบิ่งใกล้ๆเลยเนาะ
ค่ะ
อ่ะ เริ่มเบาแล้ว
ค่ะ
น้ำก็จะอยู่ประมาณครึ่ง ครึ่งหนึ่งบ่ ครึ่งหนึ่งของของรางน้ำเนาะ
แม่น ประมาณ จ้ะ
ครึ่งหนึ่ง
แม่นค่ะ คืออันตัวสีแดงก็คือเราบอกแล้วว่าขยับได้เนาะว่าถ้าเกิดว่ามันตั้งชิดเกินไปหลายมันจะบ่ตัดนี่ค่ะ
อืม
คือมันตัดแล้ว
อันนี้คือตัดแล้วเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
น้ำเริ่มหยุดแล้ว
ค่ะ อันนี้คือตัดแล้ว เราเอาน้ำไว้แค่นี้
อ่า
พอมันเล่นก็ ก็จะพอประมาณ
อันนี้สิให้เบิ่งระดับน้ำที่เขาตัดก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ เราปรับคอยปรับหลายก็คืออยู่ตรงนี้ เราถ้าหมุนลงมันก็สิออกหลาย
ก็ถือว่าโอเค
ค่ะสบายไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
เนาะ <laughs>
คือดังน้องนุ่นว่า แต่ว่าเราก็จะมีการลงทุนจักหน่อยเนาะค่ะ อันนี้
ก็ถือว่า ถือว่าสองร้อยห้าสิบบ่ ถือว่า
ค่ะ
ถือว่าคุ้มนะ
คุ้มเลยแหละ เพราะว่ามันใช้งานเป็นหลายปีเนาะ เพราะว่าคือแน่ๆล่ะ ต้องอายุหลายแหละ สามปี สามปี สี่ปีถ้ารักษาดีๆก็
เราก็แค่มาแขวนเนาะ บ่ได้ตากแดดตากหยังจั่งซี้นะอายุการใช้งานก็สิโดนเติบเนาะค่ะ
แม่นค่ะเพราะว่าเราเฮ็ด ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราใช้กันในโรงเรือนนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราสิลองปรับอันนี้หัวลงอีกเบิ่ง น้ำมันก็สิออกหลายขึ้น แล้วแต่พี่น้องสิปรับใส่เด้อค่ะ เพราะว่าเราบ่มีถัง เราบ่มีถังเก็บน้ำ เราก็ต่อตรงจากประปาเลยก็ได้คือกัน นี่คือปล่อยให้น้ำมันออกหลายขึ้น เราก็จะหมุนลง
ตัวนี้ตัวบนใช่ไหม ตัวบน
ใช่ค่ะตัวบน
ตัวบนนี่พี่น้อง อ่า ตอนแรกพี่ปอนเบิ่งบ่ทันได้เข้าใจ แต่เข้าใจแล้ว คือ
เออ
เราปรับให้น้ำระดับน้ำมันสูงขึ้นกว่าเดิม
แม่น คือหมุนลง
อ๋อ หมุนลง
เออ ถ้าหมุนขึ้นระดับน้ำตรงนี้มันจะ จะออกหน่อย ประมาณนี้ เพราะว่ากลไกข้างในเราก็บ่รู้เนาะ เราแค่มาติดตั้งให้พี่น้องได้เบิ่ง เนี่ยค่ะ สีแดงที่สำคัญก็คือต้องขยับได้เด้อ
ตัวนี้ เห็นบ่เมื่อกี้ระดับน้ำมันต่ำกว่านี้นะ
ค่ะแม่น
เมื่อกี้ น้องนุ่นไปหมุนก็เพิ่มขึ้นอีกนิดนึง
ค่ะ ค่ะ คือตัวนี้เป็นตัวปรับ เราก็จะพยายามปรับให้มันตรงได้แค่นี้เนาะ ค่ะ
แต่ว่าก็ถือว่าเพิ่นเพิ่นจัดมาให้ครบเซตได้เนาะ
แม่นค่ะ คือพร้อมติดตั้ง
สิ่งที่เราสิมาเพิ่มเติมก็คือพวกท่อแค่มาเจาะแค่นั้นเองเนาะ
แม่นค่ะ ดอกสว่าน
ต่อพี วี ซี จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
ดอกสว่านก็จะเป็นรุ่นมาตรฐานอยู่แล้วนะค่ะเพราะว่า
มันดอกขนาดเท่าไหร่ บอกบอกท่านผู้ชมได้ไหม
อืม บอก บอก บอกไม่ได้ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็ปรับเอา
เราปรับเอาเราไม่ได้ดูเบอร์มาเนาะ
แม่นค่ะ เราบ่ได้ดูคือคือเรามีดอกสว่านอยู่แล้ว
นี่นะคะ ถ้าเอาตัวนี้นี่ ไอสอดเข้าไปในหูนั่นเลยก็ได้มั้ง
แม่นค่ะ สอดเข้าไปในรูนั่น
เออเฮาวัดเขาสอดเข้าไปในหูตอนแรกที่เฮาให้เมืองเนาะ
อา คือ คือเราเอาตัวเนี้ยเทียบเข้าไปรูนั้นถ้าพอดีเราก็เอา
เออ
แต่ว่าแนะนำให้เป็นดอกปลายแหลม ถ้าเป็นทู่ๆมันเจาะท่อมันสิมื่นตุลุยตุลุยมันสิบ่เข้าจักเที่ยเนาะค่ะ
เจาะยาก
ถ้าเป็นแนะนำให้เป็นดอกปลายแหลมจั่งซี้มันสิเจาะได้ดี
โอเค อ่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ฝากให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เรามาต่อไอ้น้ำถังน้ำแบบอัตโนมัติให้เป็ดให้ไก่ ก็คือเราก็มือใหม่เนาะ เราก็ยังบ่อันใด เราก็ศึกษาเอาเรียนรู้กันไปพร้อมกันเนาะ
ลองผิดลองถูกกันไป
แม่นค่ะ
แต่ก็ถือว่าทุกอย่างราบรื่นไปด้วยดีเนาะ บ่บ่มีหยังเสียหายเนาะ
บ่มีหยังค่ะ บ่มีหยังเสียหาย สิ่งที่เราได้มาก็เป็นประสบการณ์ เป็นความรู้
แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างความผิดพลาดมันมันก็สามารถเรียนรู้สามารถปรับปรุงได้
มี แม่นค่ะ
เนาะค่ะเนาะ
ก็คือถ้า ถ้าเกิดว่าเราบ่ลองผิดลองถูกเราก็จะบ่รู้ เพิ่นว่าอันนี้ดีเราก็เฮ็ดนำ อันนี้บ่ดีเราก็บ่ต้องเฮ็ดนำเนาะสำหรับคู่รักสาวอีสาน
อืม จั่งจั่งคลิปของเราคือกันเนาะค่ะ อันใดดีก็จั่งนำไปปรับใช้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อันไหนบ่ดีก็แนะนำคู่รักสาวอีสานเข้ามานำแหน่เด้อค่ะ
ค่ะ
อ่า คู่รักสาวอีสานก็ยินดีแล้วก็น้อมรับไว้เนาะ ทุกคำติชมหรือว่าทุกๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจเราเนาะ
ค่ะ
เราก็ขอบคุณหลายๆเนาะ
ค่ะ เพราะว่าคู่รักสาวอีสานก็คือเราก็ลองเรียนรู้ไปนำกันเนาะ เกษตรกรมือใหม่เนาะค่ะ กับพี่กับน้องเนาะ ฝากพี่น้อง
แนวใดดีก็นำมาแชร์กันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ฝากให้พี่น้องได้ติดตามเนาะ ช่องของเราเนาะค่ะ คู่รักสาวอีสานเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ